สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจอหน้าพ่อครั้งแรกในงานศพ เศร้าน้ำตาลได้เจอหน้าพ่อครั้งแรกในงานศพ ถือเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียในชีวิต น้ำตาลชลิตา สวนเสน่ห์มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2559 เมื่อเจ้าตัวสูญเสียคุณพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยน้ำตาลออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เจอหน้าพ่อ และหนูกับแม่มาส่งพ่อเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ สำหรับเรื่องราวของน้ำตาลและคุณพ่อนั้น เมื่อต้นปีที่ผ่านมานายนำชัย โกมลอุดมผล หรือลุงวุฒิอายุ 59 ปี อดีตหัวหน้าเขต มูลนิธิร่วมกตัญญูของจังหวัดนนทบุรี ตกเป็นข่าวโด่งดัง เมื่อมีการเปิดเผยว่าเป็นคุณพ่อของน้ำตาล ซึ่งพ่อลูกไม่ได้อาศัยและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน โดยทางด้านคุณพ่อถูกสังคมเข้าใจผิดคิดว่าทอดทิ้งลูกและภรรยา ถัดมาคุณพ่อได้ออกมาเปิดใจว่าตนเองไม่เคยคิดทอดทิ้งภรรยาและลูกสาว ถึงลูกสาวจะเป็นถึงนางงามชื่อดัง ตนเองก็ไม่เคยคิดที่จะเกาะกระแสหรือว่าอาศัยความดังของลูกสาว เพื่อที่จะมาเปิดเผยตัวตนของความเป็นพ่อแต่อย่างใด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ